ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้องโอ้ยช่วง อยู่ในขวากกับบ่คอยกินพี่น้อง หญ้าในห้างบ่คอยกิน มักแบบนี้พี่น้องครับนี่ เก็บภาพฝากพี่น้องเฮา หลังจากปล่อยออกมาพี่น้องนี่ครับมาดุดกินอยู่นี่ครับ อยู่รถอยู่น้ำ นี่ครับบรรยากาศงัว จับยานมมา ตัวนี้ก็เป็นลูกเจ้า เคฟสามหนึ่งนะครับลูกสาวนะครับสองตัวหนึ่งก็เป็น ลูกสาวเจ้าโทบฮอกนะครับ สายบีมัตเตอร์นะครับหน้าตาเพิ่น กำลังพากันกินหญ้า กระโถกฮักเบิดพี่น้องเอ้ยว่า ความกินแบบนี้นะครับนี่สามตัวนี่ครับ เบิ้งเลยครับนี่ นั่นครับไปแล้ว หากินแล้วพี่น้อง อืม ตัวนี้ยังไม่ได้ไปนะโม นี่ครับ เก็บฝาดพี่น้องเฮา ว่าลูกผสมนะครับนี่ ลูกผสม บีมาสเตอร์ครับนี่ เนื้อหนังเพิ่นหลังจากปล่อยออกมา เดี๋ยวผ่านไปแล้ว นี่ครับกินดี หนังย่นพี่น้อง เป็นว่าแม่ของเพิ่นเป็นว่าบามันนะครับนี่ มัน เอฟ สาม นี่ออกมาผมได้เอา บีมาสเตอร์มาผสม ได้ออกมากับประมาณนี้แหละครับนี่ลูกผสมบีมาสเตอร์ เก็บฝากพี่น้องเฮากินดีพี่น้องแพงโกล่าครับนี่ หน้าตาเพิ่น แปดเดือนนะพี่น้องว่าตัวนี้ โอ้ กินดี แพงโกล่านี่เพิ่งกับเพิ่งปล่อยออกมาได้พี่น้องแดดออกพอดีครับช่วงเช้า สามสี่โมงแดดออกแดดจ้าก็เลยปล่อยเพิ่นออกมาก่อน เราให้เพิ่นได้ย่างครับผมไม่ได้ขังตลอดที่พี่น้องครับผมให้ย่างว่าอยู่ อ่าสองเวลานะครับเช้ากับ บ่าย นี่ครับอยู่แบบนี้เลย พันธุกรรมก็สำคัญพี่น้องเพราะว่าสายบามันสายสวยงามเพราะว่าสายเนื้อบีฟมาสเตอร์ชาโลเล่แองกัสแบบนี้ครับ เพราะว่าพันธุกรรมก็สำคัญนี่ก็เป็น แม่เพิ่นเป็นว่า สายน้ำนมครับนี่ น้ำนมดีก็ใหญ่เร็วเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอก นะครับเป็นสิ่งที่ดีเลยถ้ามีแม่พันธุ์สายน้ำนมนี่ครับ เหมาะสำหรับการพัฒนานะครับ ลูก สองสามเดือนนี่ใหญ่หนานะครับเห็นได้ชัดเจน นี่ครับ กินดี นี่แหละครับลูก สม พี่มัตตื้อ กินเบิดถูกเลยพี่น้อง กินหญ้าดี เก็บฝากพี่น้องเข้าตามภาษา คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศ พายเบิ่งแม่ของเพิ่นครับพี่น้องครับแม่ของเพิ่น โอ้ยแม่มันก็ใหญ่ หนาครับนี่ แม่เพิ่นก็เป็นบามันนี่ครับ นี่ครับแม่แดงเนี่ยครับ นี่แหละแม่ของเพิ่นครับ สูงร้อยหกสิบบวกพี่น้องนี่ สูงคักใหญ่คักนี่ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา นี่ครับบามันนะครับ คือว่าช่วงนี้ก็ยังได้ตัดหญ้ากินอยู่ตลอดครับหญ้า ให้กูล่าครับนี่แม่ของเพิ่น ท้องในสี่เดือนแล้วพี่น้องเขาเดือนนี้หาแล้วครับนี่ บรรยากาศเลย บามันท้องนี่ผสมบามันครับ กลับมาบามันอีกรอบนึงนะครับหลังจากสามตัวแรกคนให้ลูกสาว ทั้งสามตัวเลยพี่น้อง แดงนี่ครับท้ายคลิปนี้ครับขอให้แต่ความสุขความเจริญพรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าจนข้าววาสวัสดีครับ